มาในนามอินฟูด้วยนะครับ
เฮ้ยคุณ
อินฟูเหรอฮะมันฟูขึ้นมาแล้วไง
เฮ้ยอายุหรือไข่เจียวอายุหรือไข่เจียว
เหมือนกับเบกกิ้งโซดาเห็นไหมเวลาใส่กับขนมปัง สวัสดีค่ะ ของฟรีมีไหมคะ
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง
บ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
ที่ฉันปองมาอยู่ วัยรุ่น60 นี่
ไม่ใช่แก่แล้วแก่เลยดูลุกก่อน
สร้อยหยกหน่อยหนึ่ง
ค่ะมรดกตกทอดค่ะ
มาเราตกทอดแล้วก็กางเกงดูลุกกางเกงหน่อย
ค่ะ กางเกง
นี่รองเท้าผ้าใบอันนี้ดูดีโคตรเป็นยุควัยรุ่น90มาวัยรุ่น60ใช่ไหม
ค่ะ 60เสื้อหล่อเสื้อยืด
แขนยาวเนาะ
สีขาวฮะหน้าร้อนสีขาว
แล้วกางเกงไงกางเกง
โอ้กางเกงเท่ระเบิดเลยแมทกับมาม่ามากวันนี้
เข้าเรื่องก่อนวันนี้เรามางาน Event กันนะครับนี่คือ้งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์แปรงสีฟันไฟฟ้า
โอ
Hydro Sonic Pro ของคูลาพล็อกซ์อาจจะงงว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับมาม่ามันน่าจะเป็นของโค้ชคนเดียวไหมแต่ไม่มันเกี่ยวกับวัยมาด้วยซึ่งเป็นม้าเป็นสว
เป็น Event ที่รู้สึกว่าเหมือนกับให้ความรู้สึก summer
summer ไหม
หน้าร้อนหน้าร้อน
เขาจัดงานดีมากนะเขาจัดแบบในบ้านแล้วก็ทำให้มันดูแบบอบอุ่นน่ารักแล้วเรามา Event ด้วยกันเนี่ยก็คือเรามาแทนคนที่ดูอยู่ผมเป็นตัวแทนเหมือนกันผมเป็นตัวแทนของลูกมาแทนของแม่ว่าอ๋อเป็นไงโหนี่ที่นี่สวยจริงนะบรรยากาศดีเชียวไปเข้าไปข้างในกันนี่แล้วก็มีคนอื่นๆใช่ไหมที่เขามาถ่ายงานเนี่ยเขาพวกแบบเพจต่างๆดังๆวันนี้มางาน
มาว่า
Event ของจริงเลยพี่กงพิธีกรเห็นไหม
มาในนามอินฟูด้วยนะครับ
เฮ้ยคุณ
อินฟูเหรอฮะมันฟูขึ้นมาแล้วไง
เฮ้ยอายุหรือไข่เจียวอายุหรือไข่เจียว
เหมือนกับเบกกิ้งโซดาเห็นไหมเวลาใส่กับขนมปัง ไม่ใช่เหมือนกับขนมปังอะโค้ดเห็นไหมมันต้องฟูขึ้นมาแล้วเวลาอบออกมาจะได้สวย
ไปไข่เจียวได้ยังไงหนุ่ม
เพราะในวันนี้ไม่ใช่กองเราเดี๋ยวเราคำหน่อยเรา keep cool นี่ keep cool นิดนึง
คลิปคูเลยนะต้องสวัสดีค่ะ
สินค้านี่เอานี่ ก่อนอื่นนี่อย่างแรกเลยต้องทำให้ได้คือจำชื่อสินค้าแปรงสีฟันไฟฟ้า Hydro Sonic Pro ของคูลาพล็อก
Hydrosonic Pro
ของอะไร
ของคูดาพอต
ใกล้เคียงคูลาพล็อก
คูลาพลอก
คูลาพล็อก
คูลาพลอก คูลาพอก Hydrosonic Pro ของคูดาพลอก
คูลาพล็อก คูลาลาลาก่อนลาก่อนลาบ๊ายบาย
อ๋อ คูลาแล้วก็
พล็อก
พลอก
โอเค
รู้ละรู้ละ
มาม่าคิดว่าแปรงสีฟันไฟฟ้านี่เกี่ยวอะไรกับมาม่าไหมคนสูงวัย
มาว่าเป็นกลุ่มสมัยนะแปรงสีฟันเนี่ยเพราะจริงๆอ่ะเวลาม้าไปเที่ยวในยุโรปหรือไปเที่ยวที่เขามีคนแก่มาแล้วอ่ะม้าเคยเห็นเขาใช้มาแล้ว
นะ ใช่มันที่ม้าบอกเลยเพราะพออายุเรามากขึ้นเนี่ยบางทีมือจะไปแปรงอย่างเงี้ย
กล้ามเนื้อเรามือไม้เราเนี่ยคือม้าไป
ใช่ไหมบางทีจะเป็นคนอายุมากจะไปแบบข้อมือไม่ได้แข็งแรงวัยแบบเนี้ยจะมีข้อจำกัดการทำความสะอาดพวกช่องปาก
ใช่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 
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำพวกแบบขอบเหงือกอย่างเช่นไอ้พวกที่เขาไปเอียง45องศาแปรงแต่เงี้ยม้ากดไฟฟ้าม้าหมุนเบาๆ
ไม่ได้
แล้วม้าก็หมุนเบาๆสบายเลยเดี๋ยวเข้าไปปุ๊บ
ใช่ใช่ เดี๋ยวมาขอนั่นหน่อยนะโค้ชตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้กินอะไรเลยมีอะไรกินไหมฟรีอ่ะของฟรีมีไหม
ของฟรีใน Event เหรอ
ใช่มีไหม
นี่ฉลาดมากผมก็หิ้วท้องรอเหมือนกันเขามีโต๊ะเดี๋ยวเขามีอาหารให้เราแค่
จริงไหม มาซ้อมการกินมาแล้วนะก่อนมาทำงานเนี่ยกิน chef's table ไปกินอะไรเขาเรียกโออะไรนะ
โอมาคาเซ
เขาเรียกที่ fine dining ใช่ไหมถูก
ถูกแล้วเดี๋ยวนี้นั่งตอนโต๊ะเนี่ยเขาจัดบรรยากาศเป็นเหมือนแบบ chef's table fine dining
fine dining fine dining
เราก็ไปนั่งชิวๆถ่ายรูปกัน เวลาม้ามา Event เนี่ยมาจะมีคนเขามา brief เขาจะอธิบายมาฟังว่าเนี่ยม้ามา
ฮะ
Event มันต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะอย่างวันนี้คือด้วยตามคอนเซ็ปต์เนี้ยก็เลยจะมีการถามว่าเมนูที่ชอบคืออะไร แล้วก็ทำไมถึงเลือกเมนูนั้นๆ แล้วก็คือหลังจากคุยเรื่องเมนูแต่ละบ้านเสร็จเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่พิธีกรแนะนำเกี่ยวกับ product ก็คือแปรงสีฟันสาธิตวิธีการใช้แปรงนู่นนี่นั่นเสร็จก็คือจะมีสรุปงานแล้วก็ถ่ายภาพรวมตอนสุดท้าย
อืมโอเค
โอเคถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมูอ้าวเราพร้อมอย่างทีนี้ความรู้คุณครบละเดี๋ยวได้เวลาเตรียมเข้า Event นี่ไงมาที่บอกมางานของนี้
อืม อ๋อบรรยากาศสว่ยโอ้โห
นี เปิดกล่องความสุขของโปรดประจำบ้านนี่คือตัวที่บอกไฮโดรโซนิกโปรรุ่นใหม่ของ Curaprox
อืม เออ
เข้ามือเข้าไม้ไหมนี่ที่เขาบอกมาก็คือไอ้แปรงสีฟันพวกเนี้ยมันข้อดีก็คือว่าหมาม่าพอเป็นคนสวมันดีข้อมือข้อไม้มันไม่ได้ดี
อืม อืม
จะไปสะบกสะบัดแรงๆไม่ไหว
แล้วบางทีมันกล้ามเนื้อมันก็อ่อนแรงนะโค้ชบางทีบางวัน
ถูกต้องกล้ามเนื้ออย่างรุ่นมาม่าของที่สบายคือมากดไปเป็นไฟฟ้าถึงเวลามาแค่หมุนถูเบาๆ
อืม อืม
มันก็ทั่วละ
อืม
มันก็จะสะอาดมันจะช่วยเรื่องความสดใสในการแปรงฟันลดความเสี่ยงที่เกิดอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะแปรงฟันได้ด้วยนะมาเช่นม้าบางทีม้าแปรงเร็วเกินไปเห็นไหมที่แปรงเขาเลือดไหลแต่แปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยจะมีการสั่นที่คงที่ปรับระดับได้
อืม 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 อืมนี่ไงระดับหนึ่งระดับสอง
นี่โค้ชชอบอันนี้มาก
แล้วก็เปลี่ยน
เยอรมัน Design Award
ก็บอกแล้วไง
2021 ได้รางวัลเพียบเลยเกี่ยวกับการดีไซน์อีกอันหนึ่งที่เรามา Event ที่ต้องทำก็คือเขาจะมีคนถ่ายรูปมาเก็บไว้
อ๋อ
มาม่าเองก็ต้องถ่ายเหมือนกันพอถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะไปลงโซเชียลไง
อืม อ๋อโซเชียลของม้าเนี่ยนะ
ไปลงเพจไง
โอ้โค้ช
นี่คุณต้องเอาด้าน Product เนี่ย
อ๋อออกด้วย
โชว์นิดนึงนี่
นี่
เวลามาเขาจะมีบูธเบิร์ดอาหารถึงเวลาที่เราไปบูธเราสามารถมาบูธดิ้งได้
อืม เนี่ย
เตรียมก่อนเราไปถามมาก่อนว่ามีกาแฟไหมนะเราไปบูธดิ้งมาต้องทำเป็นเรียบๆเคียงๆก็แบบ
อ่า
กาแฟแก้วนึง
เดี๋ยวมาเนียน
มาเขาแบบว่าเนี่ยเลย
สวัสดีค่ะ ของฟรีมีไหมคะ การมา Event นี่สำคัญนะฮะ นี่นะฮะชากาแฟนะฮะโอ้โห
อ้าวมาอยู่ตรงนี้เหรอ
เลอ
มาอยู่ตรงนี้เหรอนี่ไม่รู้มาก่อนเลย
ขอไปดื้อๆเลยไม่มีภาพ
นี่อะไรอันนี้เอาคนละอันไหมคนละอันไหม
คนละอันคนละอันเลย
ไม่แต่จริงๆพูดเล่นจริงๆเวลามางานพวกนี้เขาก็จะเตรียมขนมอยู่แล้วเอามีเครื่องดื่มไหมครับ
อ่ะกาแฟฮะอ้าวมา
ขอบคุณขอบคุณนะครับถูกใจไหม
ถูกใจอ่ะ
ไปแอบไปหาที่นั่งกันไป
เอามา
มานี่
เฮ้ยเสียงตรงมือให้ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดี ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งาน Curaprox Presents ยาโมริเบนโตะเปิดกล่องความสุขของโปรดประจำบ้านค่ะ วันนี้นิดนกพนิชนกดำเนินคำขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ที่จะพาทุกคนไปอิ่มอร่อยแล้วก็อิ่มความสุขที่เกิดจากการได้เราได้มารวมตัวกันครอบครัวได้มารวมตัวกันในวันนี้ค่ะ วันนี้ลูกๆทุกๆบ้านค่ะ ได้เลือกเมนูสุดโปรดของมาม่าที่คัดมาแล้วว่า ถ้าเปิดกล่องออกมาเนี่ยจะต้องร้องว้าว เดี๋ยวเราได้เวลาที่เราจะมาเปิดกล่องความสุขเมนูโปรดประจำบ้านของทุกๆบ้านแล้ว5 4 3 2 1เปิดกล่องได้เลยค่ะ
เปิดเลย
ใช่อันนี้คือซีซ่าสลัดที่มาชอบ
ทำไมชอบจ๊ะ
ซีซ่าสลัดนี่ไม่ได้เป็นวันที่เรากินแบบกินทุกๆวัน
อ๋อเหรอ
แต่เป็นวันที่เราเนี่ยเวลาไปกินข้างนอกแล้วอยากให้รางวัลชีวิตในการเพิ่มแคลอรี่เยอะๆใช่ไหมเนี่ย
ก็เลยกินเฉพาะวันพิเศษใช่ไหม
ใช่เบคอนนี่เวลาเจอกันมันก็ทักทายมานะ มันก็บอกได้ยินเสียงเรียกทุกวันแต่ว่า
จานโปรดเขา
เราก็ต้องบอกว่าเธอก็ต้องไม่ต้องเจอกับฉันทุกๆวัน
อย่าเจอกันบ่อยเนาะนี่มีเกษตรกรมเจ้าท่าทำไมเอ่ยจานนี้
สมัยก่อนมันเป็นใกล้บ้านเราเจริญกรุงตลาดน้อย
สี่พระยาครับเจริญกรุง
เราเติบโตมากับตรงนั้นแล้วก็เวลาพี่พวกพี่โค้ชเขากลับมาหรือว่ากลับมาจากโรงเรียนเนี่ยนะพอโทรศัพท์มาเขาจะส่งมาถึงบ้านด้วยเขาขี่จักรยานมาเลย
ผมเป็น pick up เองครับผมเป็นไรเดอร์ไป pick up เอง
อยู่ เจริญกรุงนะฮะ
แล้วจานนี้จ้า
ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยนะม้านี่กินเป็น season
เดี๋ยว season ไหนกินทุกเดือนเลยกินทุกอาทิตย์เลย
season น้อยหน่อยก็กะทิน้อยหน่อย
เอา
season มากหน่อยก็คือกะทิเต็มกล่องเลย
ก็กะทิมาก จริงๆผมว่าอาหารมันเป็นเหมือนบทสนทนาที่ดีครับผมว่าบางทีเรานั่งอยู่มุมนึงเล่นมือถือมุมนึง
อืม
พอเป็นมื้ออาหารเท่านั้นแหละคนทุกคนจะมารวมตัวกัน
อืม
แล้วอาหารมันทำให้คนมีความสุขผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีมันเป็นการเริ่มบทสนทนาที่ดี
อืม
ทางคุณละพลอกบอกว่าฟันเนี่ยอยากคิดว่าแข็งสุดให้ดูแลเหมือนไข่มุกนี่แล้วอย่างที่บอกเขามีข้างหลังเขาจะเป็นแบบเหมือนซิลิโคนเพราะฉะนั้น
เป็นซิลิโคนนิ่ม
เว ลาไปโดนมันก็จะเห็นไหม
อ๋อไม่งั้นสมัย
มันก็จะ safe สรุปง่ายๆเลย ย้ำไปคือจริงๆคนชอบดีไซน์นี่ได้ red dot ด้วยได้ดีไซน์จากเยอรมันอันนี้เรื่องดีไซน์สวยอยู่แล้วข้อที่ชอบก็คือแปรงสีฟันตัวนี้มันเข้าใจง่ายมันมีแค่ปุ่มเดียวเหมาะกับวัยหม่าม้ามากคือกดปุ๊บกดแช่กดอะไรเดี๋ยวก็ติดเองและที่สิ่งสำคัญที่หลายคนกังวลเนี่ยคือเรื่องจุดสัมผัสกับเนื้อเยื่อในช่องปากหม่าม้าเนี่ย
ค่ะ อ่า อืม อืม
ว่ามันจะรุนแรงเป็นอันตรายไหมจากที่ฟังที่ว่าหายห่วง
อืม
นะเพราะด้วยนวัตกรรมของเขาด้วยแปรงด้วยต่างๆปลอดภัย
อืม
เขาจดสิทธิบัตรด้วยนะคือขนแปรงคูลาพอกเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มอยู่แล้วนวัตกรรมเขาคือถูกออกแบบมาเพื่อสามารถดูแลเหงือกเรื่องอ่อนโยนคือแปรงเหงือกได้คุณแม่แหละคุณกังวลเรื่องว่าใช้แปรงสีฟันไฟฟ้ามันจะดีไหมอะไรยังไงอ่ะคือจะบอกให้ฟังว่าทางแบรนด์มีบริการเสริมให้คำปรึกษาในการใช้งานผ่านออนไลน์ Consultant Service ซึ่งสามารถเข้าไปทำนัดคุยกับผู้เชี่ยวชาญได้นะคุยแบ้บตัวต่อตัวเลยไปแย่วันนี้มาสนุกไหม
อืม อืม อื ม อืม โอ มาว่าสนุกอย่างหนึ่งแล้วก็เรื่องฟันเนี่ยมันเป็นปัญหาถ้าเรายิ่งอายุมากๆเนี่ยการดูแลดีกว่าการที่เราจะมารักษาคำคมวันนี้
โอเค
จำเอาไว้ในเกษียณสำราญของม้า
นี่รู้ไหมว่ามีเรื่องหนึ่งหลายคนไม่รู้นะฮะจริงไหมที่เวลาลูกชายไปออก Event ต่างๆไม่ว่าลูกชายคนโตที่เป็นนักร้องลูกชายคนกลางที่ทำงาน
อ่ะ
ของใน Event ทุกอย่างคุณแฮปจริงไหมอันนี้จริงไหม
ถูกต้องที่สุดเลย
แล้วจริงไหมที่บางทีบางอย่างลูกจะเอาไปให้ข้างบ้านจริงไหมอันนี้จริงไหม
อันนี้ยิ่งถูกต้องใหญ่เลยเขาเรียกว่าลูกอาจจะอยู่กับคุณได้แต่ว่าเขาอยู่ไกลแต่ฟันเขาจะอยู่กับเราตลอดชีวิต
นี่คมอีกแล้ว
อย่างนั้นรักเข้าไปทุกวันใช้
เฮ้ย
คูลาพลอตค่ะ
คุณเนี่ยเป็นนี่
ขอบคุณค่ะคูลาพลอตที่สุด
แล้วก็เดี๋ยววันนี้กลับไปเดี๋ยวจะมีหม่าม้าไปลองใช้ที่บ้านด้วยเอ้าปิดรายการหน่อยบ๊ายบายหน่อยนะ
ก็รายการเกษียณสำราญวันนี้นะคูลาพลอตสวัสดีค่ะ หลังจากที่มาไปแต่ Event มาเนี่ยนะก็บอกว่าโอ้ใช้อันนี้ใช้ง่าย แล้วก็ขนาดม้านะอายุมากๆแล้วนะ ระดับสวถ้าใช้ได้ทุกคนก็ต้องใช้ได้เลยนะมาม่าจะใช้หัวแปรง sensitive นี่ โหมดระดับเบอร์3ใช้ง่ายแค่จ่อแตะแล้วก็เคลื่อนเท่านั้นเองมาจะใช้งานให้ดูนะง่ายใช้ง่ายมากเลยเนี่ย สดชื่น happy